โอ้โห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 ไอ
คุณลุงซานต้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย
โอ้ฉันเป็นหวัดไข้หวัดใหญ่อะจ๊ะอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้เป็นไข้หวัดงั้นเหรอ
น่าสงสารจังเลยนะพี่ฝน
สงสัยคุณลุงซานต้าเขาจะไปแจกของขวัญไม่ได้แล้วแน่นอน
งั้นเดี๋ยวพวกเราไปช่วยแจกของขวัญให้นะครับ
อืมแล้วเราไปแจกกันได้เหรอพี่เอก
อืมไม่แน่ใจนะคุณลุงซานต้าครับขอกุญแจรถเลื่อนหน่อย
โอ้ใช้กุญแจรถเลื่อนคุณลุงซานต้าเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วเพราะว่าคุณลุงซานต้าก็ไม่ได้ใช้กวางออกตั้งนานแล้วนะพี่ฝนนะ
แล้วนี่เขาบินขึ้นได้ยังไงกันน่ะ
โอ้โหเดี๋ยวนี้เขาใช้รถไฟฟ้ากันนะ
อ๋อจริงเหรอ
จริงรถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จไฟฟ้ามาเต็มเลยเนี่ย
โอ้ดีจังเลยไหนพาขึ้นหน่อยเร็วเข้ารถไฟฟ้าเออไม่ใช่รถเลื่อนบินขึ้นไปแล้ว
แบบนี้ก็ไม่ต้องให้คุณกวางมาเหนื่อยแล้วสินะ
แต่จะว่าไปพี่ฝนชอบคุณกวางมากกว่า
ใช่พี่เอกก็ชอบคุณกวางแต่คุณลุงซานต้าบอกว่ากวางเขาอายุมากเหมือนคุณลุงซานต้าแล้ววิ่งกันไม่ค่อยไหวแล้ว
วิ่งกันไม่ค่อยไหวแล้วงั้นเหรอ
โอ้วิ่งกันมากี่ร้อยปีแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
นี่ไม่น่าจะใช่ร้อยปีน่าจะเป็นหมื่นปีแล้วหรือเปล่า
เออจริงด้วยสินะ
แล้วเราจะต้องไปไหนเนี่ย
อืมนี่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 เขามีเนี่ยเป็นรูปปุ่มของขวัญพอเข้าใกล้ปุ๊บเนี่ยนี่ไงกระพริบแล้ว
อ๋อ อ๋อกระพริบกระพริบแล้วงั้นเหรอ
แสดงว่าอยู่แถวนี้สินะ
เราจะต้องมาส่งของขวัญที่นี่อ๋อดีจังเลย
นั่นไง
โอ้มาแล้วของขวัญออกมาแล้ว
อ๋ออย่างนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรระบบอัตโนมัติ
อ๋อเราก็วางกล่องของขวัญไว้บ้านไว้หน้าบ้านเลย
เออถ้าไปเจอคนที่เราต้องให้ของขวัญของขวัญก็กระเด็นออกไปเองแบบนี้เหรอ
ไหนไหนไหน
นี่ไง
อ๋อดีจังเลย
โอ้แบบนี้สบายละบินให้ทั่วเลย <laughs> โอ้ดีจังเลยงี้ปล่อยให้หมดเลยวู
อ๋อสบายสบายมากเลยพวกเรา ว้าปล่อยของข้วัญให้หมดเลยแบบนี้สบาย
เดี๋ยวก่อนนะพี่เอกทำไมของขวัญออกมาไม่หยุดสักทีอะ
เอาก็นี่ไงเป็นที่กดของขวัญไง
รู้แล้วว่าทำไมคุณลุงซานตาคลอสถึงสามารถส่งของขวัญได้ภายในคืนเดียว
ถูกต้องแหละ
มาแค่นี้ก็เกือบหมดเมืองแล้วอะ
นี่นี่ที่นี่ดูเหมือนว่าน่าจะมีคนเยอะนะ
ทำไมที่นี่ถึงมีของขวัญด้วยล่ะ
ฮะ มีของขวัญทำไมอ่ะ
แปลก แปลกจังเลยนะพวกนี้เขาไม่น่าเอาของขวัญวันคริสต์มาสแล้วนี่นะ
โอ้ทำไมอ่ะเขาก็นี่เหมือนกันไม่ใช่เหรอเขาก็เป็นเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนั่นอะไรนะ
มาทางนี้เลยครับไม่ให้ไปก็ไปไป
ทำไมไม่ให้ฉันไปล่ะคะ
ไม่ได้หรอกครับไม่ให้ไปครับ
ทำไมล่ะคะ
ไปไม่ได้ครับต้องอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ทำไมฉันจะต้องอยู่ตรงนี้
พวกเราจะต้องใช้ให้คุณทำอะไรบางอย่างนะครับ
โอ้แต่ว่าฉันจะต้องรีบไป
ไม่ได้นะครับตอนนี้ถ้าคุณไม่อยู่เนี่ยผมทำกันไม่ได้เลยนะครับข้างในนะฮะ
แย่แล้วใครก็ได้พาฉันออกไปจากที่นี้ทีเขาไม่ยอมให้ฉันออกไปจากตรงนี้
รบกวนด้วยนะครับช่วยเข้าไปจัดข้างในให้หน่อยสถานที่ของเราไม่ได้นะครับ
แต่ว่าฉันก็มีที่อื่นที่จะต้องไปเหมือนกันนี่นา
เกิดอะไรขึ้นนะพี่ฝน
ต้องไปถามเขาก่อนนะน่าจะมีเรื่อง
อืมคงไม่ใช่ว่า จะไม่ให้คุณผู้หญิงคนนั้นออกไปจากที่นี่ใช่ไหมอ่ะ
คงไม่ใช่หรอกมั้ง
เจ้าพวกนี้ โอ้ย
ฮะอะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ทันถามเลย
นี่พวกนายเข้ามาที่นี่ทำไมกันนะฮะ
ฮะฉันเป็นซานตาคลอสไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อซานต้าก็เหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อแย่แล้วพวกเราเราจัดการซานต้าไปแล้ว
ไม่ได้การแล้วพี่ฝน
ไม่ได้การยังไงอะ
ท่าทางพี่เอกเข้าไปทั้งชุดซานต้าเนี่ยไม่ค่อยมีแรง
ทำไงต่อดีน่ะ
งั้นวิธีนี้ละกัน
วิธีไหนอะ
ขั้นขั้นแรกก็บินขึ้นไปก่อนอ้าวอยู่ไหน
อะ บินขึ้นไปก่อนนะอยู่ข้างล่างเนี่ย
พี่ฝนไปไหนแล้ว
อยู่ข้างล่างเนี่ยโบ้ไปนั่งที่พี่ฝนน่ะ
เอาทำไมโบ้ไปนั่งที่พี่ฝนน่ะ
โบ้อยากนั่งหน้ามั่งอ่ะ
อืมแบบนี้เดี๋ยวพี่เอกจัดการก่อนพี่ฝนขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมาแล้วแล้วโบ้ไปไหนอ่ะ
เปลี่ยนให้โบ้ลงไปข้างล่างแทน
อ๋อโบ้ลงมานั่งตรงนี้แทน
ใช่ให้โบ้เกาะข้างๆไว้ก็ได้ไม่เป็นไร
โบ้เกาะให้ดีนะเดี๋ยวหล่น
นี่ถ้าพวกนายต้องการแบบนี้แล้วก็ฉันจะจัดการเอง
จะปล่อยของขวัญแจกให้เลย
นี่เอาไปเลยของขวัญ
ของขวัญอย่างเยอะเลยขอบอก
บึ้มของขวัญ
แล้วทำไมลุกขึ้นยืนแบบนั้นน่ะ
นะต้องโปรยไงของขวัญ
อ๋อของขวัญนี่ต้องโปรยออกเหรอ
นี่นี่นี่ของขวัญ
อ๋อนี่เหรอ
ของขวัญ นี่ฉันเป็นซานตาคลอสที่จะมาให้ของขวัญพวกนายเองนี่
ใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อย
ทำไมอ่ะพี่ฝน
ใจเย็นๆหน่อย
นี่นี่นี่เรียบร้อย
เขานอนหลับไปแล้ว
ลงไปถามสิคราวนี้น่าจะหมดเรื่องแล้วล่ะ
ไม่น่าจะมีเรื่องแล้วล่ะ
เออโดนอะไรเข้าไปกันเนี่ยมึนหัวเลยโอ้ย
ฉันโดนของขวัญโดนของขวัญลอยมาจากฟากฟ้าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครบินผ่านมาแล้วโปรยของขวัญมาให้พวกเรา
ใครสั่งของขวัญลงมาจากฟ้าเนี่ย
เขาสลบไปแล้วนอนหลับไปแล้ว
นี่พวกนายทำไมถึงไปกันไม่ให้คุณผู้หญิงเขาออกแบบนั้นล่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ทำไมถึงไม่ให้คุณผู้หญิงคนนั้นเขาออกมาน่ะ
เขาสลบไปแล้วอ่ะ
โอ้ขอบใจมากเลยนะจ๊ะที่มาช่วยฉันเนี่ยความจริงแล้วฉันจะต้องไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยมาที่นี่นะคะ
แล้วทำไมเขาถึงกันไม่ให้ออกไปกันล่ะครับ
ก็ฉันน่ะเป็นนักจัดงานวันคริสต์มาสมืออาชีพ
อ๋อแบบนี้นี่เองอ้าวแล้วมาเกี่ยวอะไรกับที่นี่ล่ะครับ
ก็เขาจะให้ฉันจัดแต่ที่นี่นะจัดงานวันคริสต์มาสที่นี่แต่ว่าฉันน่ะมีธุระที่จะต้องไปจัดที่อื่นก่อนนะสิคะ
เออคือว่าคุณคุณผู้หญิงเอ๊ะคนนี้คุ้นๆอยู่นะครับ
ช่วยด้วยนะคะ
อ้าวหัวหน้าคือพวกเราจะจัดงานคริสต์มาสแล้วผู้หญิงคนเนี้ยนะเราไปตามตัวมาแล้วเขาบอกเขาไม่ว่างจัดนะครับ
ใช่แล้วล่ะครับหัวหน้าคือว่าตอนเดียวพวกเราอ่ะก็อยากจะจัดงานวันคริสต์มาสในบริษัทมากนะครับ
ใช่แล้วยากุซ่าก็มีหัวใจนะอยากจัดคริสต์มาสด้วย
อืมถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันไม่ว่างจริงๆนะคะทำไงดีล่ะคะเนี่ย
งั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดคริสต์มาสให้เอง
ฮะ เพียงจะเป็นคนจัดงานคริสต์มาสในบริษัทงั้นเหรอ
ใช่แล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวรบกวนคุณพี่ผู้หญิงตามขึ้นมาหน่อยนะครับแป๊บเดียว
อืมถ้าอย่างนั้นก็ได้นะแป๊บเดียวจริงๆนะคะโอ้โหกว้างขนาดนี้ ฉันคงจัดงานวันคริสต์มาสคนเดียวไม่ไหวแน่นอนละค่ะ
เดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดเองนะครับแค่บอกตำแหน่งให้ผมวางของก็พอครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นแล้วก็ช่วยวางต้นคริสต์มาสไว้ตรงนั้นเวทีตรงนี้แล้วก็ snowman วางใกล้ๆต้นคริสต์มาสนะคะ
แบบนี้ใช่หรือเปล่าครับผม
อ๋อใช่แล้วใช่แล้วค่ะมีเวทีด้วยนะถ้าไม่มีเวทีนี่ไม่สนุกแน่นอนละค่ะ
ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะขยายต้นคริสต์มาสให้สูงขึ้นมาเพราะว่าคนเราน่าจะต้องมาเยอะนะครับ
จะต้องมาเยอะแน่นอนละค่ะห้องใหญ่ขนาดนี้มีคนมาเยอะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์ที่เหลือวางไว้ตามจุดที่บอกเลยนะครับผม
อย่าลืมกล่องของขวัญด้วยนะคะ
ได้ครับนี่โอ้โหสวยขึ้นมาเลยพี่ฝน
ฮะโอ้สวยจริงๆด้วยแฮะต้นคริสต์มาสน่ารักจังเรืองแสงได้ด้วย
แสดงว่าคุณพี่คนนี้เขาเป็นมือโปรด้านการจัดสถานที่วันคริสต์มาสจริงๆด้วย
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะเขาถึงไม่ยอมให้ฉันไปไหนจะให้ฉันจัดสถานที่ให้เรียบร้อยอยู่นี้แหละค่ะ
โอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวอีกแค่แป๊บเดียวผมก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบใจมากเลยถ้ามีคนมาช่วยก็ดีเหมือนกันค่ะ
เอาละต่อไปตรงนี้ก็จะต้องวางของเพิ่มเข้าไปแบบที่เขาบอกด้วยนะ
อย่าลืมต้นคริสต์มาสแล้วก็ snowman ข้างๆกันนะคะ
ได้เลยครับฝั่งนี้ก็ต้องเป็นคุณ snowman เหมือนกันสินะ
แล้วก็จะต้องมีถุงเท้าที่เรืองแสงได้ด้วยค่ะ
ได้ครับผมถุงเท้าที่เรืองแสงได้งั้นเหรอเดี๋ยวเอาคุณ snowman ใส่ตามจุดก่อนนะ
โอ้ snowman มาอย่างเยอะเลยนะเนี่ย
เอาละตอนนี้เรามี snowman อยู่ตามมุมแล้วทำให้โอ้โหตอนนี้ห้องจากกว้างๆแคบแล้ว
มีของมาวางเยอะไง
อืมนี่นี่กล่องของขวัญวางไว้ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
โอ้กล่องของขวัญอย่างเยอะเลยแฮะ
โอ้โหเยอะมากๆแล้วพี่ฝน
โอ้นี่ต้นคริสต์มาสเรืองแสงสีเขียวสวยจังเลย
เอาละกล่องของขวัญวางตามที่คุณพี่สาวเขาบอกเอาไว้
โอ้โหจัดออกมาได้สวยมากๆเลยล่ะค่ะ
อ๋อก็จัดตามที่พี่สาวบอกมานั่นแหละครับโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรียบร้อยแล้วฉันขอไปจัดสถานที่ที่อื่นบ้างนะคะ
ได้เลยครับผม
ว้าวคราวนี้คนที่มางานจะต้องชอบแน่นอน
นี่พวกนายคงพอใจแล้วใช่ไหมล่ะฮะ
คือว่าหัวหน้าครับ
นั่นน่ะสิครับคือหัวหน้าไปตามคนมางานให้หน่อยเรามีแต่พวกเราไม่สนุกอะครับ
อ๋อใช่แล้วฉันกำลังจะบอกแบบนั้นพอดีเหรอ
พวกนี้นี่ยังไงกันเนี่ย
ไม่มีใครมางานวันคริสต์มาสที่บริษัทงั้นเหรอ
เขาคงจะกลัวพวกนี้เขาชอบแบบแต่งตัวแบบนั้นอะนะ
ว่าเธอจะไปไหนกันเนี่ยจัดชุดจัดเต็มมากเหรอ
คือว่าจะเชิญเจ๊ไปงานคริสต์มาสนะครับ
เอาไปแน่นอนที่ไหนล่ะคะ
ยังไม่ทันบอกที่เลยไปซะแล้วไป
ไปไปทุกที่
โอเคไปที่แก๊งยากูซ่าครับ
มาบอกที่สถานีตำรวจด้วยงั้นเหรอ
ก็ต้องพาไปแล้วนะหัวหน้าครับเจ๊ครับ
หัวหน้าคะคือว่าตอนนี้พวกเราจัดงานวันคริสต์มาสที่บริษัทไปด้วยกันนะคะ
เอาไปไปก็ไปเนาะ
แล้วป้อมล่ะคะจะทำยังไงดี
เอาไว้แป๊บหนึ่งนะครับฮานะจังไปด้วยกันนะ
เฮ้ยไปแน่นอนจ้า
นี่ต้องตามคนไว้ให้เยอะๆหน่อยไม่งั้นที่จัดไปนี่เสียของแย่เลย
เราจัดสถานที่อย่างใหญ่แล้วก็มีของกินเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ
มาที่โรงเรียนต่อดีกว่า
เราจะไปตามเพื่อนคนไหนมาดีนะ
ก็ตามทุกคนนั่นแหละพี่ฝน
ทุกคนเลยงั้นเหรอ
ใช่แล้วถ้าเราคุยชวนเพื่อนๆทุกคนในห้องไปก็จะได้ไปให้หมดเลยนะ
เอาละนะตอนนี้พี่เอกมีเรื่องจะบอกทุกคนแล้วค่ะ
ขอรบกวนทุกคนนะครับวันนี้เราจัดงานคริสต์มาสกันที่บริษัทนะครับรบกวนเชิญทุกคนไปร่วมงานวันคริสต์มาสปีใหม่พร้อมกันเลยจ้ะ
เชิญทุกคนเลยนะคะ
แค่นี้คงจะพอแล้วนะพี่ฝนนะ
เพียงพอแล้วล่ะคราวนี้ที่บริษัทของเราก็ไม่เงียบเหงาอีกแล้ว
เป็นไงมั่งโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะทุกคน
สนุกมากๆเลย